แล้วสิ่งที่ผมชอบมากของ NFT เนี่ยมันคือมันไม่ใช่ zero sum game มันไม่ได้ไปแย่งเงินจากใคร มันเป็นการสร้างเงินจากอากาศนะครับดึงมูลค่า เหมือนทุกคนเนี่ยมีเพชรอยู่ แต่ไม่ได้ขัด NFT เนี่ยคือตัวผัดขัดเพชรนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบนะครับ ขัดให้เพชรเนี่ยนะให้เจียระไนมันให้มันดึงมูลค่าของมันออกมามากที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ล่าสุด Bitkub เนี่ยได้ไป partner กับ Miss Universe Thailand ปีล่าสุดเลยนะครับ แล้ว Miss Universe เนี่ยก็เป็นเวทีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ เป็นเวทีที่ให้สุภาพสตรีเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงมี voice out ออกมาเป็นไอดอลเป็นนะครับไอดอลของผู้หญิงหลาย ๆ คนในในประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสามารถ monetize ได้แค่การประกวดใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ เนี่ยแฟนคลับเนี่ยชอบมากกว่าแค่เวทีประกวดนางงาม มีอีกหลาย dimension มากเลยที่เราไม่สามารถดึงมูลค่าหรือขัดเพชรอันเนี้ยได้ในอดีต จนกระทั่งเราใส่เทคโนโลยี NFT เข้าไปนะครับล่าสุดเนี่ย Bitkub ได้สร้าง NFT card เหมือน Dragon Ball Card นะครับ แต่เป็นดิจิทัลแล้วนะครับ ให้กับนางงามทุกคน แล้วเราก็จะ air airdrop หกพัน ใบ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือในภายในหนึ่งนาที มีคนรอกัน สองหมื่น คน แย่งกันนะครับซื้อขายกันไม่ได้ปรากฏว่าการ์ดของแอนชลีครับ ขึ้นไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า KUB โทเค็นหนึ่งแสนบาทประมาณนะครับปกติไปซื้อขายต่อกันในขนาด Bitkub ไม่มี secondary market ให้ซื้อขายกันนะครับ เพราะยังเปิดไม่ได้นะครับ ติดยังติดกฎหมายอยู่นะครับ แต่เขาไปซื้อขายกันเองเนี่ยปรากฏว่าการ์ดหนึ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสนบาท ถามว่าแล้วเราจะเพิ่มมูลค่ากับเวทีนางงามได้ยังไง เวลาแข่งประกวดนางนางนางงามเนี่ยก็ต้องทำกิจกรรม อย่างปีล่าสุดเนี่ยไปที่เขาใหญ่ ยังไงก็ต้องไปที่เขาใหญ่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะมี NFT card หรือไม่มี NFT card นะครับ ก็ต้องไปที่เขาใหญ่ทำกิจกรรม แล้วทำไมเราไม่ monetize อีก layer หนึ่งของเวทีประกวดนางงามขึ้นมาล่ะ เพราะยังไงก็ต้องไปเขาใหญ่ ต้นทุนมันไม่โตตาม marginal cost of production มันไม่มี เพราะยังไงก็ต้องไปที่เขาใหญ่ เราสามารถที่จะ embed action token action เข้าไปในการ์ดต่างๆ ใครที่ speculate การ์ดไหนใช่ไหมครับ สมมติ speculate การ์ดที่ถูกต้องเนี่ย สามารถที่จะเอาการ์ดเนี่ยไปแลกเหมือนคูปองแลกร้านอาหารนะครับ แลกไป burn ทิ้ง เป็น action ที่ไปดู behind the scene ที่เขาใหญ่ ร่วมทำกิจกรรมกับนางงามได้ ร่วมดูห่างๆ ยังไงก็ต้องไปเขาใหญ่อยู่แล้วทำไมเราไม่ monetize อากาศนี้ขึ้นมา โอกาสนี้จากอากาศ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งเงินจากใครไม่ใช่ zero sum game ยังไงนางงามก็ต้อง ถ่ายทำมิวสิกวิดีโออยู่แล้ว ทำไมเราไม่ให้หนึ่งการ์ดเนี่ยแลกเป็น behind the scene ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของนางงาม ยังไงนางงามก็ต้องเล่นหนังอยู่แล้ว หรือดาราที่เราชื่นชอบเนี่ยทำไมเราไม่เปลี่ยนการ์ดอันเนี้ย ไปเป็นต้นไม้ไปเป็นหินในฉากฉากหนึ่งของดาราที่เราชื่นชอบสักสิบวินาที อยู่ในหนัง เพราะยังไงก็ต้องถ่ายทำหนังยังไงก็ต้องถ่ายทำมิวสิกวิดีโออยู่แล้ว เห็นไหมครับ มันดึงมูลค่าอีกหลาย ๆ layer ขึ้นมาได้ โดยที่มันเป็น zero มันไม่ใช่ zero sum game marginal cost of production ไม่โตตาม แล้วถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์นี้แล้วเนี่ย แล้วคนซื้อขายเหมือน Dragon Ball Card นะครับ จริง ๆ ไม่ได้อยากจะได้ขนม จริง ๆ ไม่ต้องจับกระดาษ เหมือนอ่านข่าวไม่ต้องจับกระดาษ เขาซื้อขาย NFT card ที่เป็นดิจิทัลกันเนี่ย มันมีมูลค่าทางจิตใจ เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ไปอวดไปอวดเพื่อนนะครับ คนหนึ่งก็ตามเก็บการ์ดเยอะมาก เพื่อที่จะแลกเป็น privilege ต่าง ๆ ที่เงินซื้อไม่ได้